หัสชีวิตด้วยก็ได้ ที่นี่ให้หมดเลยนะตั้งแต่วันที่ 19จนถึงวันที่ 15 7 วัน แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ขอ 3 วันอย่างน้อยๆขอนวดก่อนก็ได้
ครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะได้ลงไปต่อกับพระอาจารย์เนาะก็จะมีพี่ๆโตๆที่หมู่บ้านนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวจะได้เป็นตัวแทนของ หมอที่บ้านเราเนาะในการจัดในการนวด
อย่างน้อย 2 คน อย่างมากก็เท่าไหร่ไม่เป็นไรรับได้
โอเคอ่ะตบมือให้อาจารย์ เดี๋ยวขอตัวแทนผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนเนาะ ขอบคุณกล่าวขอบคุณพระอาจารย์เนาะคนละ30 นาทีพอไหวไหม
โอ้อะไร 30 วินาทีหรือว่า 30 นาที
นานไปเปล่า 30 วิ เอามา
พี่เลี้ยงจะมาเดินข้างหน้านะเด็กจะกล่าวขอบคุณหน่อยนะนั่งก็ได้นะยืนก็ได้นั่งก็ได้ ตัวแทนหรือตัวแทน
อาเชิญ
กราบนมัสการพระอาจารย์และพี่ๆทุกคน ผมก็ขอขอบคุณที่ได้มาเล่นกิจกรรม เราได้มาแจกของ
สอนด้วยสอน
พระอาจารย์ที่ได้สั่งสอนพวกเรา แล้วก็ผมก็จะนำไปใช้ในการ ผมก็จะเอาไปใช้ใน
เดี๋ยวตบมือให้หน่อย
อันนี้ทำตามพิธี ทุกกล่าวกับทำเลย
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ
ดังๆหน่อย
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ หนูก็ขอขอบคุณพระอาจารย์และก็พี่ๆที่เสียสละเวลามาเลี้ยงอาหารให้กับพวกหนู และก็มาสอนพวกหนูเมื่อวาน